เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by จีสไตล์ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ เอาละยังไงมาซาตั้งเป้าพาช้างศึกนะฮะชนะให้ได้มากที่สุดในการแข่งขันอาเซียนคัพโดยทางด้านของฝั่งมาซาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดใจหลังนักเตะที่ไม่ได้ติดภารกิจกับทางด้านของต้นสังกัดเดินทางมารายงานตัวฝึกซ้อมก่อนจะสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 ในครั้งนี้โดยด้านของทางฝั่งมาซาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ณโรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้ามารายงานตัวเพื่อจะเก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 หรือว่าอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 ทางนี้โค้ชมาซาเองก็ได้เปิดเผยว่าแคมป์นี้จะมีการรวมตัวนักเตะครบ 26 คนต้องใช้เวลาสักเล็กน้อย ซึ่งอาจจะหลังจากที่ผ่านเกมแรกกับติมอร์เลสเต้วันที่ 8 ธันวาคมในครั้งนี้ไปแล้วส่วนสาเหตุการซ้อมปิดนะฮะด้วยจำนวนนักกีฬาที่มายังไม่ครบต้องใช้เวลาให้กับนักเตะมารวมตัวกันครบและก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลนี้รั่วไหลออกไปทำให้ขอซ้อมปิดเป็นหนึ่งในเหตุผลส่วนเรื่องของเบนจามินเจมส์เดวิสไปเล่นกับสิงคโปร์ไม่ได้นั้นก็ทราบเรื่องนี้ดีถ้าพูดถึงมาเลเซียพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะซึ่งก็ไม่ใช่แค่มาเลเซียเท่านั้นแต่ผมไม่สามารถจะลงรายละเอียดได้ส่วนด้านของฝั่งดีออนครูทำงานด้วยกันที่บุรีรัมย์เขาก็เล่นได้หลากหลายไม่ว่าจะตำแหน่งกองหน้าหรือว่าวิงแบ็กเกมรับเขาทำได้ดีและเขาฉลาดในการเล่นเป็นอย่างมากเป้าหมายในรายการนี้เราต้องพยายามจะเอาชนะเขาให้จงได้มากที่สุดในครั้งนี้จนจบรายการนี้เลยก็ว่าได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยในศึก AFF Mitsubishi Electric Cup 2024 รอบแบ่งกลุ่มสาย A มีดังต่อไปนี้นัดที่ 1 วันที่ 8 ธันวาคมพบติมอร์เลสเต้เวลา 20 นาฬิกาณสนามฮังเดสเตเดียมประเทศเวียดนามนัดที่ 2 วันที่ 14 ธันวาคมพบมาเลเซียเวลา 20 นาฬิกาณสนามราชมังคลากีฬาสถานนัดที่ 3 วันที่ 17 ธันวาคมพบกับสิงคโปร์เวลา 19:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยณสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์นัดที่ 4 วันที่ 20 ธันวาคมพบกับกัมพูชาเวลา 20 นาฬิกาณสนามราชมังคลากีฬาสถานในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ก็วางแผนไว้อย่างดีนะฮะในสไตล์ของอิชิอินั่นเองเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์โค้ชของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ฮือฮาเลยทีมชาติจีนโอนสัญชาตินักเตะแมนยูชิงโควต้าบอลโลกในครั้งนี้โดยทีมชาติจีนนะผมสร้างความฮือฮากันอีกแล้วเตรียมแปลงสัญชาตินักเตะเพิ่มอีก 5 คน เสริมแกร่งทีมลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 เพื่อจะชิงโควต้าไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โดยที่หนึ่งในแข้งที่จะเตรียมโอนสัญชาติใหม่คือทาฮิชองในลูกชาวดัชในวัย 24 ปี อดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะจากสโมสรบรูตันทาวน์ทีมในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษสำหรับทาฮิชองเนี่ยแข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์เองนั้นมีเชื้อสายแอฟริกันจีนทำให้เข้าเงื่อนไขในการเปลี่ยนแปลงสัญชาติตามที่ฟีฟ่ากำหนดเอาไว้ในครั้งนี้ ซึ่งทาฮิชองเองนั้นกำลังจะอายุครบ 25 ปี เจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกขวาและก็ซ้าย และก็ตัวรุกเองนั้นเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังด้วยการเป็นแข้งเยาวชนของทีมสโมสรเฟเยนูร์ดทีมชั้นนำในลีกเนเธอร์แลนด์ช่วงปี 2014 ก่อนจะถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะดึงเข้าทีมอะคาเดมี่เมื่อปี 2016 ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดเยาวชนมาแล้วทั้งสิ้น U15 ปี U16 ปี U17 ปี U19 ปี U20 ปี และก็ U21 ปีสถานการณ์ของทีมชาติจีนตอนนี้ยังคงมีลุ้นที่จะชิงโควต้าไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โดยเหลือ 4 เกมสุดท้ายที่จำเป็นจะต้องเก็บคะแนนให้จงได้สถานเดียวในครั้งนี้เท่านั้นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงด่านหิน เปิดทางด้านของสถิติยะโฮร์ดารุนทักซิม เล่นในบ้าน 13 นัดในฤดูกาลนี้ ก่อนพบบุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากประเทศไทย โดยงานนี้ความเคลื่อนไหวก่อนเกมแมตช์ชี้ชะตาในการเข้ารอบนะฮะการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League Elite ฤดูกาล 2024 ทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากประเทศไทย บุกเยือนถิ่นยะโฮร์ดารุนตักซิม ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกวันที่ 3 ธันวาคมนี้ โดยเกมนี้หากว่าบุรีรัมย์สามารถบุกไปเก็บชัยชนะได้ โอกาสเข้ารอบครั้งหน้าประวัติศาสตร์มีมากถึง 70% แต่หากว่าไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ บุรีรัมย์มีโอกาสเข้ารอบตกรอบสูง ซึ่งงานนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่งานง่ายซะแล้ว เปิดทางด้านของสถิติสุดโหดของยะโฮร์ดารุนตักซิม ในฤดูกาลนี้ที่พวกเขาเล่นในบ้านณสนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียม ปรากฏว่ารวมทุกรายการ พวกเขาเองนั้นยังไม่แพ้ใครเลยแม้แต่นัดเดียว ชนะ รวด 100% โดย 2 เกมนั้นคือ AFC Champions League Elite ที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัว ยักษ์ใหญ่จากจีน และก็ทางด้านของอุซานฮุนได ยักษ์เกาหลีใต้ด้วยสกอร์เดียวกันไปถึง 3-0 จับตาบุรีรัมย์นะฮะจะผ่านด่านหินนี้ในครั้งนี้ได้หรือไม่ ก็ฝากไปให้กำลังใจสโมสรตัวแทนของไทยในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงแฟนบอลสิงคโปร์เดือดดราม่ายับไทยลีกไม่ปล่อยแข้งเทพฟันดี้ลุยศึก AFF คัพได้ยังไง เมื่องานนี้สมาคมนะผมทางด้านของฟุตบอลสิงคโปร์ประกาศรายชื่อ 30 นักเตะทีมชาติสิงคโปร์ชุดลุยศึกอาเซียนมิตซูบิชิเอเลคทริกคัพ 2024 ออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่ารายชื่อ 3 ยอดแข้งตระกูลฟันดี้แข้งกำลังสำคัญของทีมในครั้งนี้ ทั้งอิกซานฟันดี้ อิกฮานฟันดี้นรู้จักทางด้านของ BG และก็อิกฟานฟันดี้นรับจอมแก่งจากการท่าเรือ FC ล่าสุดนั้นทำเอาแฟนๆสิงคโปร์มีเดือดดาลกันเลยทีเดียว หลังไทยลีกไม่ยอมปล่อยนะฮะ3แข้งตระกูลเทพนี้ลุยศึก AFF คัพในครั้งนี้ ซึ่งมีความรู้สึกนะฮะแฟนบอลสิงคโปร์หลังทีมในลีกไม่ยอมปล่อยตัวพี่น้องตระกูลฟันดี้ออกมาช่วยชาติในครั้งนี้ โดยคอมเมนต์แรกก็ได้บอกว่าบอลไทยแลนด์หนึ่งหรอ BG ปทุมยูไนเต็ด FC ไม่ค่อยยุติธรรมเลยทำไมพวกเขาถึงไม่ปล่อยลูกชาย3คนของฟันดี้ไปเล่นให้กับทีมชาตินะคอมเมนต์ต่อมาไทยกลัวแพ้สิงคโปร์ใช่ไหมคอมเมนต์ต่อมาผมเห็นว่าทีม 60% ไม่สามารถจะคว้าชัยชนะได้ คอมเมนต์ต่อมาพี่น้องฟันดี้ทั้ง3คนไม่ได้ลงเล่นเลย ชองไม่ได้ มีร่วมลงเล่นด้วยในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาไทยคงกลัวแพ้สิงคโปร์จึงไม่กล้าที่จะปล่อยตัวผู้เล่นสิงคโปร์จากไทยลีกคอมเมนต์ต่อมาฟันดี้อยู่ไหนคอมเมนต์ต่อมาลูกชายของฟันดี้3คนมงได้ดีกว่าคนอื่นเลยนะคอมเมนต์ต่อมาทีมนี้จะจบลงที่อันดับสุดท้ายในกลุ่มของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมา1ฟันดี้3ฟันดี้ไม่มีเลยเกิดอะไรกันขึ้นนะคอมเมนต์ต่อมาพี่น้องฟันดี้อยู่ไหนกันนะ คอมเมนต์ต่อมาสโมสรไทยปฏิเสธที่จะปล่อยตัวผู้เล่นสิงคโปร์พวกเขาปล่อยตัวผู้เล่นไทยหรือเปล่าไหมคอมเมนต์ต่อมาไม่มีฟันดี้อย่างนั้นหรอ คอมเมนต์ต่อมาเกิดอะไรกันขึ้นกับพี่น้องฟันดี้กันแน่ คอมเมนต์ต่อมา3ฟันดี้อยู่ไหนหรอไทยคงจะกลัวใช่ไหมนี่นะผมก็เป็นคำถามที่เรียกว่าฮือฮาทางด้านของฝั่งสิงคโปร์เป็นอย่างมากเพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ก็อย่างว่านะครับมันไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ก็แล้วแต่ว่าสโมสรจะปล่อยหรือไม่ปล่อย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ BG Sport คว้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดศึกโคปาอิตาเลียในฤดูกาล 2024 โดย BG Sport เอาใจแฟนบอลประกาศคว้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด ศึกโคปาอิตาเลียฤดูกาล 2024 พร้อมกับประเดิมถ่ายทอดสดตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้าย เริ่ม 3 ธันวาคมนี้ สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้ทางด้านของ BG Sport ได้ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย และก็อเมริกาใต้เจลีก 1 2 และก็ 3 ศึก EFL Championship อังกฤษรวมไปถึงทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างศึก AFC Champions League Elite และก็ 2 ซึ่งล่าสุด BG Sport คว้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดในศึกโคปาอิตาเลียฤดูกาล 2024 อย่างเป็นทางการ โดยจะเริ่มถ่ายทอดสดผ่านแพลตฟอร์ม YouTube ช่อง BG Sport ตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ สิทธิพิเศษนี้เฉพาะสมาชิกในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น สามารถติดตามรายละเอียดการถ่ายทอดสดได้ทางที่ Facebook BG Sport ในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์กันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็น เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ